พื้นฐานไม่มีแต่ว่าเป็นคนตั้งใจมีวินัยแล้วก็ฝึกซ้อม
นี่แหละเคล็ดลับของนัทสะบัดแปรงตื่นเต้นแม่งทุกอย่าง ว้าวทุกคน BOTA-P ฉันตื่นเต้นฉันตื่นเต้น
แต่พอผมกลัวแล้วผมแค่เป็นตัวเอง ผมแค่ทำสิ่งที่ผมอยากทำผมแค่สนุกกับสิ่งที่ผมอยากเป็น
วันที่เราถ่าย เราตั้งใจหรือยังคอนเทนต์ที่เราคิดมาเราชอบมันหรือยัง
กล้องก็มีหลายมุม มีมุมกว้าง มีมุมแคบ
ถ้าตัวตนคุณคุณภาพคลิปคุณภาพสินค้าคุณภาพได้ ยังไงก็รวย เป็นรวยแบบขนลุกอะ
เราเอาความจริงใจเข้าแลกเราเอาความรักเข้าแลกที่เราอยากจะช่วยเขา อยากให้เขาหายอยากให้เขาพ้นจากความเจ็บป่วยตรงนี้ คุณเข้าไปนั่งในใจเขาแล้วแหละ
ไหนอยากใครอยากเป็นอินฟลูยกมือหน่อย โอเคไลฟ์สดยังไงให้ลูกค้าอยู่ 1,000 คนแต่ไม่ลง อยากให้ทุกคนศึกษาแล้วก็หาทิศทางของตัวเองให้เจอนี้ดังๆให้กับท่านประธานด้านและท่านประธานปุ๋ย BOTA-P
ใครอยากเป็นอินฟลูยกมือขึ้น เราต้องตอบคำถามตัวเองให้ได้ก่อน ถ้าเราตอบคำถามตัวเองไม่ได้ ยุคนี้อย่าไปหวังค่ะว่าลูกค้าเขาจะมาหยุดอยู่ที่คุณ
ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงให้กับอาจารย์แอมการตลาดการตลาด
แอมลงอะไรไปบางทีแบบปุ๊บ5,000 วิวปุ๊บ10,000 วิวนะฮะแต่ 5,000 วิวแอมขายของได้เนี่ยแอม happy ละ บางแพลตฟอร์มคุยกับคนสนิทบางแพลตฟอร์มคุยกับคนที่ไม่สนิทแต่ทั้งสองอย่างล้วนขายของได้ทั้งคู่ ถ้าตัวตนคุณคุณภาพคลิปคุณภาพสินค้าคุณภาพได้ ยังไงก็รวย
คุณนัทวิสามณีหรือคุณนัทสะบัดแปง
ใครอยากเป็นอินฟลู ยกมือขึ้น โอเคค่ะวันนี้ก็เมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกค้าอยากได้เรา เราต้องรีบคว้าโอกาสนั้นเอาไว้เลย เราอยู่ในตำแหน่งไหนที่มีสิ่งที่คนเด่นกว่าฉันก็ทำไม่ได้นั่นถึงบอกว่าทุกคนต้องหาให้เจอนะคะว่าจุดเด่น แล้วก็ สิทธิประโยชน์หลักของเราที่เราทำได้อยู่คนเดียวในตอนนี้มันคืออะไร อะไรที่ทำให้พี่นิวคิดว่าพี่นิวเป็นไม่ได้หรอ
เราจะทำยังไงให้เราปังได้ทั้งสองทางวะ
อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองจากคนที่แบบไม่ค่อยแข็งแรงตัวผอมๆ เวลาออกกล้องอะไรเงี้ยมีผู้ใหญ่อะไรเงี้ยบอกว่าแบบให้ไปลดน้ำหนักหน่อยเพราะว่าหน้าของเรามันดูใหญ่ดูบวมเวลาที่แบบออกกล้องอะไรเงี้ยหายใจค่ะหายใจค่ะผมบอกใครมันจะกั้นหายใจ ลองออกกำลังกายดูก่อน
มันกั้นหายใจจริงๆ
แล้วเราโฟกัสมากๆแบบตั้งใจอะไรมากๆเนี่ยเราลืมหายใจสิ่งที่ตามมาก็คือหน้ามืด พอเราเริ่มปรับทัศนคติรู้จักการใช้ชีวิตที่ balance มากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีความสุข ออกกำลังกายตามบ้านเนี่ยเขาอาจจะแบบไม่รู้ตัวเองว่าตัวเองแบบแข็งแรงไม่แข็งแรงขนาดไหนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเบนก็เลยอยากรู้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันปลอดภัยหรือเปล่า
เราวิวหลักล้านนะครับดีไหมครับ
เวลาเราจัดการปัญหาเราไม่แก้ที่ผลลัพธ์เราต้องแก้ที่ต้นเหตุ การไม่มีเวลามันคือผลลัพธ์ของความขี้เกียจ เราจะคิดผ่านปัญญาบ้านๆและปัญญาบ้านๆคืออะไร เรากลัวคนไม่รัก เรากลัวคนไม่ชอบ และที่สำคัญคือเรากลัวตัวเอง หลักฐานของการกลัวตัวเองคือการเงียบกับตัวเองไม่ได้ อยากรู้จักตัวเองอยู่กับร่างกายและจิตใจว่าเรารู้สึกยังไง ร่างกายเราตอบสนองยังไง เกร็งตรงไหนแน่นตรงไหนอึดอัดตรงไหน ทั้งวันเชื่อไหมจะมีคนทำให้คุณเสียใจน้อยใจและโกรธเชื่อไหม
ฉันเป็นคนมีอำนาจเหนือความรู้สึกทุกอย่างที่เกิดกับตัวเอง
และปรบมือให้กับตัวเองหน่อย